นี่แหละของแท้ มาแม่มันเด่นนางก็ปู ดาก้อน มีหน้า ห้อมเท้า มาเรียนเหยียบ บักทั่วปูเนี่ยนี่ก็ขอโพดนี่
在这土นี่แหละ 在这土นี่แหละ
อืม
那个别人呀，我这这นี่呀。
หนักนะ ไปก็ไปเด้ออย่าล้ม
เออ这一波这大的阿妈。
เอาบางดีปีไปปลูกไม้เนี่ยนี่เฮ้ย ต้นที่ได้ปีนี่ เอาเอาไปใช้ข้างคุณเนี่ยคุณ เป็นสิ่งงามเถอะ เดี๋ยวน้ำมาใส่มันอีกอยู่ หอมอยู่ได้นี่ อีบึงมา ยายมันเป็นหน่วยบอกเด้อ สิมาเก็บให้เลยสิไปขายให้พร้อมบ่ซั่น กาแฟ เดี๋ยวสิเอาปุ่นมาใส่ให้มัน บอกคุณน่าเอาปุ่นมาเพื่ออยู่ขึ้นดอย เอามาเพื่ออีก ฮะ เอาแม่นๆเด้อโฮมเท้า บ่แม่น ปู่บ่ได้ ให้ขนมค่าขนมเด้ นี่เห็นบ่นี่ ปู่เฮ็ดสวนพุ่น สปริงเกอร์ ปู่บอกทั่วดิน มาเห็นโฮมเท้าขอเงินนี่ ค่าขนม